โอเควันนี้ก็จะมา สอนวิธีไม่ใช่ยังเขาสอนครับ ผมก็เพิ่งรู้มา คือการปรับ ปลดล็อก Fps ในเกม Audition เถื่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้กัน ผมก็หวังดีนะครับ ก็จะมาทำเป็นวิดีโอให้ดูครับ ก่อนอื่นเรา เข้าไปที่ ที่ที่เราเซฟเกม Audition เถื่อนไว้นะฮะโอเคผมสำหรับผมผมเซฟไว้ใน C โอเคครับเข้าไป แล้วก็ ดูที่คำว่า all config เนี่ยนะครับ โอเคคลิกเข้าไปครับ แล้วก็ ถ้าเกิดใครที่ไม่มีติ๊กนะฮะ เราก็ให้ติ๊กไปครับ แล้วกดโอเคแล้วขึ้น config save อะไรเนี่ยนะครับ โอเคก็ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแค่นี้ครับ เป็นการปลดล็อก Fps ในเกมนะครับ ก็ใครที่ รู้สึกกดกดไปแล้วมัน delay นะฮะ ก็ทำตามอย่างที่ผมบอกนะฮะ ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ ก็ อืม ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแค่นี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ